ກ່າວທັກทายสบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yub Avern เนาะ สำหรับมื้อนี้ข้อยก็อยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าเลิกมาแต่เวียก ตอนนี้ก็เวลา 15 โมงเนาะ หรือว่า 3 โมงแลง ข้อยสิมาถ่ายมารีวิวเฮือนของข้อยที่ข้อยอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ อันนี้ก็นั่งอยู่กลางเฮือนนั่นแหละ เฮือนที่ข้อยอยู่นั่นแหละ แต่ก็ข้อยจะถ่ายอยู่กลางเฮือนก่อน แล้วจึงมาขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงอีก ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำกัน โอเค เฮาจะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นอยู่กะลางเนาะ กะลางเฮือน นี่ เฮือนของข้อยนี่ก็แม่นมันมีเก้าเสาเนาะ รวมทั้งหมด เฮือนที่เฮาอยู่เทิงเนาะ บ่ไล่เฮือนครัวเนาะ รวมทั้งหมดมีเก้าเสา นี่ เฮาจะตั้งใส่หิน เฮาบ่ได้ปูกใส่ดิน ย้านมันปวกมันไปกัดไปกินหั้นนะ เฮาจะตั้งไว้แบบนี้นะ ที่จริงหั้นบางคนเขามี เขาจะเอาปูนมาก่อใส่นะ แต่เฮาบ่มี เฮาก็เลยเอาดินมาตั้งไว้เนาะ นี่ อันนี้แม่นครก ครกตำข้าวหรือว่าตำมันต้น เวลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ สำหรับรถที่เฮาจะไปใสมาใสก็แม่นนี่แหละ รถคันเดียวเนาะ รถอีห้าง รถเก่า คนนี่หลายคนนะ อยู่เฮือนข้อย พวกน้องข้อยก็หลายคน แต่ว่ารถคันเดียวนี่ สิไปใสมาใสก็ค่อนข้างยากเนาะ อีกอย่างก็มันเพหลายรถอันนี้นะ แปลงตลอดแหละ รถอันนี้ก็ซื้อรถมือสองเนาะ เพราะว่าสิซื้อจากต้นฮ้านนี่เงินบ่พอ เฮาก็เลยซื้อมือสองจากเขาเนาะ เขาขายมันผ่อนแน่ นี่ มันตีงตัวบ่อนตานี่นะ มันบ่แน่นปานใด บ่มีป้ายบ่มีเอกสารเลยรถอันนี้เนาะ เพราะว่า ซื้อมาแต่เวียดเนาะรถอันนี้ ที่จริงอันอยู่เวียดมีคันไปเวียดนี่มีแต่ว่าเราจะไปลาวนี่ อยู่ในเมืองค่อนข้างยากแหล้วเนาะ มันแต่ขี่อยู่บ้านเรา ได้ รถแต่เวียด คันไปเวียดนี่สบายบ่เป็นหยังรถแบบนี้เพราะว่ารถอยู่ประเทศเขามันมีเอกสารเรียบร้อยแล้ว อันนี้แม่นเบื้องเฮือนครัวเนาะเห็นบ่เฮือนครัว นี่ ก็มีบอนกองไว้ฟืนเนาะ อยู่เฮือนครัวนี่แหละ เห็นบ่ฟืนดังไฟ นี่แม่นลกไก่ เห็นบ่ นี่เราสานเองแล้วก็ตัวนี้เราจะเอาด้วยไม้แป้นมาตอกใส่ สานด้วยไม้พุ่งก็ได้นี่ การเฮ็ดก็มีหลายรูปแบบคือกัน อันนี้แม่นบอนเขาให้อันไก่มันไข่หรือว่ามันพักไข่อยู่นี่ เขาสานไว้แบบนี้ คันเราสานบ่เป็นก็ค่อนข้างยาก เราจะเอาทรงเสื้อตัวมันเก่าเนาะเราจะเอามาใส่นะ นี่เห็นบ่ไข่ นี่เราจะใส่คุเบื้องนี้คุตัวมันแตกใส่บ่ได้เราก็เลยเอา มัดใส่อยู่นี้ อันนี้แม่นภาพจากภายนอกเนาะ เห็นบ่ ภาพจากภายนอก เฮือนนี่ก็บ่ได้ใหญ่เนาะเฮือน แอมด้วย กระฝากนะพี่น้อง โอเคตัวนี้เราจะขึ้นเทิงเฮือนเลยเนาะ คันใดนี่เขาเฮ็ดก็มันเงียงไปเงียงมา มันบ่เสมอ ปูด้วยไม้แป้นนะ ไม้แป้นอันนี้ก็ บ่ได้กบซ้ำ ตามเขาเลื่อยแล้วก็มาปูเลย บ่มีจักกบนั่นแหละ แต่บางคนเขามีแต่ว่าเราบ่มีเงินสิให้เขากบอีก เพราะว่าเขากบเราก็จ้างอีก ອັນນີ້ແມ່ນສາດ ສາດທີ່ແມ່ສານເນາະ ເຂົາຈະເອົາດ້ວຍໃບເຕີຍ ເອົາໃບເຕີຍມາສານເນາະ ສາດ ໃບເຕີຍຢູ່ພູເຂົາຂຶ້ນໄປເອົາ. ນີ້ ມາເບິ່ງໃກ້ໆ. ສານແບບຂັດເອົາ. ມີແຕ່ບ່ອນປະຕູແລ້ວເຮົາຈະໃສ່ໄມ້ແປ້ນ ເພາະວ່າປະຕູນີ້ແມ່ນອັດຍາກ ເຮົາກໍເລີຍເອົາໄມ້ແປ້ນມາໃສ່. ແຕ່ວ່າເຮົາແອ້ມນີ້ແອ້ມດ້ວຍໄມ້ເຮ້ຍ ຫຼືວ່າໄມ້ພຸງ. ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນຮູບພາບທີ່ຖ່າຍໄວ້ໃນປີກ່ອນ ຮູບຂອງແມ່ ນ້ອງຊາຍ ນ້ອງສາວ ແລ້ວກະພໍ່ ແລ້ວກະຍ່າ. ນີ້ກໍແມ່ນໃບຍ້ອງຍໍ ໃບຍ້ອງຍໍຂອງນ້ອງຊາຍ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນໄປຮຽນຢູ່ວຽງ. ນີ້ ໃບຍ້ອງຍໍຈາກໂຮງຮຽນ ມສ ວຽງຈັນ. ສ່ວນໃບຍ້ອງຍໍໂຕນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍແຈ້ງປານໃດ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນໃບຍ້ອງຍໍຈາກໂຮງຮຽນ ມສ ຊົນເຜົ່າແຂວງເຊກອງ ເພາະວ່າເພິ່ນເສັງໄດ້ນັກຮຽນເກັ່ງສາຍຄະນິດສາດ ເພິ່ນໄດ້ອັນດັບທີ 1 ຂອງແຂວງ ກໍເລີຍຖືກເຂົາສົ່ງໄປຮຽນຢູ່ວຽງຈັນ. ແຕ່ວ່າຢູ່ວຽງຈັນກໍໄດ້ໃບຍ້ອງຍໍອີກນີ້ ກໍເລີຍໄດ້ສອງໃບເລີຍ. ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍຮຽນຈົບແລ້ວ ຈົບຊັ້ນ ມ.7 ບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ ເພາະວ່າທຶນຈາກພໍ່ແມ່ເຮົາບໍ່ມີ ກໍເລີຍມາຢູ່ບ້ານນັ້ນແຫຼະ ອາຊີບເດີມ ມາເຮັດໄຮ່ຄືເກົ່າ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນແຫວນ ເຫັນບໍ່ ແຫວນແຍງຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວຈະມີດອກໄຟ ເຫັນບໍ່ ດອກໄຟ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ເຂົາຈະໃສ່ຈັກໄດໂມ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຮູບຂອງນ້າບ່າວ ນ້າບ່າວທີ່ຢູ່ບ້ານສະທົວ. ມັນມີຄລິບທີ່ຂ້ອຍຖ່າຍໄວ້ຊ່ວງໄປກຣີດຢາງພາລາເນາະ ນີ້ແຫຼະ.
นี่ มันมีประตูสองเบื้องเนาะ สองเบื้อง มันนี่ก็แม่น นี่ก็จะแม่น สิ้นที่ แม่เขาตำ เขาจะไว้อยู่นี่ นี่ก็แม่นบอน ไว้เครื่อง ห้อยไว้ ใส่ข้าวเกาะเนาะ เครื่องค่อยนี่แหละอยู่นี่เนาะ แล้วก็ส่วนอยู่นี่ก็จะแม่นบอนนอนเลยนี่ ตั้งมุ้งไว้ บอนนอนที่คอยนอนหรือว่าน้องชายก็มานอนอยู่นี่สองคนคอยนอน ฮอดยาม แดดในนี่ก็ฮ้อนขนาดนะสังกะสีนี่ อยู่เทิงเฮือนบ่ได้มันจะอยู่กลาง เนาะ ส่วน ด้านในเนาะหรือว่าเบื้องในภาคเบื้องนั้นเราจะ บ่เข้าเนาะ เพราะว่า บ่อนนอนบ่อนอยู่ของพ่อแม่แล้วก็จุ น้องๆน้องชายที่ เอาเมียแล้วเนาะ เราจะบ่เข้าไปเบิ่งเนาะ แต่จะเบิ่งอยู่ด้านนอกนั่นแหละเนาะ แล้วก็เราจะย่างไป เบิ่งอยู่เฮือนครัวอีกเนาะ นี่ โอ้ไก่นี่มันขึ้นเทิงเฮือน บ่อนปะอันตุกน้ำหรือว่าหม้อ นี่เฮือนครัวเขาอัดไว้ นี่เราจะเปิดให้เบิ่งเลย นี่อยู่เฮือนครัว จากไดโมนี่เราจะบ่ปิดเลยเนาะ ไต่ตลอดเลยจากไดโมนี่ แต่ว่าอยู่เฮือนครัวนี่มันค่อนข้างมืด นี่ก็จะแม่น เตียงของย่า เพิ่นนอนอยู่นี่ นี่ ผ้าห่มยังบ่พับเลย ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ นี่แม่นปลาเขาตากไว้ปลาที่พ่อไปหา ตอนเช้า นี่เราจะตากไว้อันข้าวอยู่เทิง ก่อนเราสิตำเราต้องตากไว้ให้มันแห้งดีเนาะ แล้วจึงตำมันจึงบ่ มุ่นเนาะถ้าเราบ่ตากแบบนี้เวลาเราตำมันจะมุ่นเนาะ มันค่อนข้างมืดแน่เนาะ แต่ว่ามันดำเนาะ ถ้าใครที่เบิ่งแบบในเฮือนครัวนี่มันค่อนข้างสกปรกก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละ การดำรงชีวิต การอยู่ การอาศัย เฮือนฮังก็บ่ค่อยงาม มุงด้วยหญ้าคา เวลาแดดมานี่เฮามาอยู่ มันเย็นเนาะ บ่คือสังกะสีเนาะ ร้อน สำหรับอยู่เฮือนครัวก็มีประตูอีกนี่ เห็นบ่ ประตู หรือว่าป่องเยี่ยม นี่เฮาจะเปิด นี่อยู่ลุ่มก็มีเฮือนเขาเจ้าอีกนี่ เห็นบ่ นี่ก็มีฟอยล์ปัดเนาะ ฟอยล์ปัด บรรยากาศด้านนอก โอเค สำหรับคลิปนี้การมาถ่ายมารีวิวเฮือนที่ข้อยอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ชมอีก อีกอย่างก็เป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป เอาเนาะ ขอขอบใจ เจอกันในคลิปต่อไป.